ในเช้านี้แม่นบ่ ฉันก็แบบว่าจ่มเนาะ โอ้ย จะแม่นจ่งไว้คัก ผมนี่แม่น อย่ามันยาวคักยาวแน่ แล้วเพิ่นก็แม่นตามาเบิ่งฉันเด้ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ ฉันนึกว่าสิด่าฉันเด้ สักพักว่าจั่งใดฮู้บ่ เออ ฉันก็ว่าจั่งซั้นล่ะพะนะ เอา <laughs> ฉันก็ว่ามันยาวอยู่เด้เธอ ฉันรู้สึกเคียงว่านี่แหม ว่าซั่นว่า โอ้ย แล้วเป็นหยังคือบ่ฮู้จักบอกแม่ย่ามาตัดก็ โอ้ย ช่างตัดผมก็อยู่ประจำเฮือนประจำตัวแหม อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ จะแม่นลีลา ต้องให้ฉันเว้า ฉันได้ว่าก่อนจั่งซี้แหม ยามเฮาว่าก็ว่าเฮาว่าเด้สู และนี่ค่ะ ฉันได้ผัวใหม่ค่ะ <laughs> ฉันก็สั่งแม่ย่าเด้ เอาสกินเฮดแม่ เอาสกินเฮด คือจั่งแบบว่าบวชสึกใหม่เลย ซึ่งมันก็เป็นทรงผมที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำขัดใจแฮง อันนี้ก็สิเป็นสายบัว แกงสายบัวที่ฉันแบ่งออกนั่นล่ะ มื้อเช้านั่นน่ะ บ่ใส่บักพริก แต่ว่าเอามาให้ย่าเฒ่าตอนเช้าบ่ได้ค่ะ เพราะว่าย่าเฒ่าลาวไปธุระ นี่ลาวเพิ่งกลับมาตอนเที่ยงแม่นบ่ พอแต่เพิ่นเห็นแม่นบ่ แกงสายบัว ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่มึงติใส่บักพริก ว่าซั่นว่า อ้ายก้อนแก้วก้อนคำว่า โอ้ย เจ้าซิมเบิ่งก่อนแหน่ อันสีแดงๆน่ะ มันบ่แม่นบักพริก มันเป็นปลากระป๋อง เจ้านี่เอะอะจ่มก่อนเนาะ บ่ซิมเบิ่งก่อนยายอันนี้ ว่าซั่นว่า เอาติ ว่าซั่น เอากูซิมเบิ่งก่อนซั่นน่ะ แกงสายบัวอันนี้ฉันก็เฮ็ดแบบว่าให้กินง่ายๆเลยเด้ บ่ว่าสิเป็นปลากระป๋องแล้วก็สายบัว บอกเลยว่าย่าเฒ่าน่ะกินได้ดีค่ะ พอแต่ซิมเข้าไปแล้ว เอ้า มันก็แซ่บของมันอยู่ตั๊วล่ะ ว่าซั่นว่า บ่เผ็ดเลย เอ้า มันก็บ่เผ็ดล่ะเนาะ บ่ได้ใส่บักพริก โอ้ย นี่ล่ะคือวิถีของย่าเฒ่าค่ะ คือจั่งแม่ย่าฉันเปรียบก็ยังว่าจ่มไว้ก่อนเด้ ยังบ่ทันได้เฮ็ด ยังบ่ทันได้กินอยู่ จากนั้นก็สิตัดภาพมาที่ครัวเฮือนของเฮา บัดนี้แม่ย่าก็ฮ้องบอกลูกชายว่า แม่ แช่หมี่ไว้ถ้าผัดแหน่เด้อ และนี่ค่ะ หมี่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ หญิงเอ้ย มันแช่เส้นร่อน <laughs> พอแต่ฉันย่างมาเบิ่งฉันแล้วว่า เอาเธอ เธอแช่เส้นร่อนเฮ็ดหยัง เอาก็จักแล้ว กูบ่รู้แล้ว บอกกูแช่กูก็แช่แล้ว ว่าซั่นว่า โอ้ย แม่บอกให้แช่หมี่ไวๆ เอา แล้วคือบ่บอกว่าแช่เส้นไวๆซั่นน่ะ คือบอกให้เส้นหมี่ซื่อๆ ว่าซั่นว่า เอา แล้วมึงก็สิแยกบ่ออกบ่ระหว่างเส้นร่อนกับเส้นหมี่ โอ้ย แม่นเอ้ยแม่น เทิงฉันเทิงแม่ย่าก็ได้แต่จ่มเด้ ก็ได้แต่ใส่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำถืกลุ่มเด้บัดนี้ นางก็แวดมาใส่พวกฉันสองคน ว่าจั่งใดฮู้บ่ ทีหลังก็เฮ็ดเอง อย่ามาใส่ ว่าซั่นว่า คันเฮ็ดบ่ถืกใจแล้วก็จ่ม ว่าซั่น เอา ก็มึงบ่ฮู้จักเนาะ <laughs> เนี่ย ขนาดอยู่สามคนเด้ พ่อปู่ไปนาเด้ คันแม่นอยู่สี่คนแฮ่งสิอลเวงอลหม่านคักกว่านี้ค่ะ เที่ยงนี้เฮาก็สิมาจัดเมนูง่ายๆค่ะ ก็คือตำบักหุ่งกับผัดหมี่ เอายาย แล้วบัดนี้วุ้นเส้นที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำแช่ไว้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ก็ใส่ตู้เย็นตั๊ว บัดเฮ็ดเมนูมื้ออื่นก็ผัดก็ได้ดอก เส้นหมี่ไวๆนี่ฉันก็สิผัดแบบว่าฟีลคือจั่งกินอยู่โรงเรียนตอนนั้นแหมหญิง ผู้ใดทันแหน่ ทันเส้นหมี่ถุงละบาทแหน่ ระหว่างเฮ็ดแนวกินอยู่นี่ฉันก็บอกกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเด้ ฉันก็เลยว่าฉันสิผัดคือจั่งตอนกินอยู่แบบว่าตอนอยู่ประถมจั่งซี้นะ เคยกินบ่ผัดหมี่ถุงละบาท นางว่าจั่งใดฮู้บ่ บ่มีดอกผัดหมี่ถุงละบาท ฉันทันผัดหมี่ถุงละ 3 บาท ฉันก็เลยว่า เอา สิมาทันถุงละ 3 บาทอีหยัง บ้านเธอกับบ้านฉันมันก็แบบว่าบ่ได้ต่างกันแหม ก็อยู่จังหวัดขอนแก่นคือกัน แล้วอีกอย่างเธอกับฉันก็เกิดก่อนกัน แบบว่าก็บ่ได้ห่างกันหลายปีแหม ปีเดียวหนึ่งแหม มึงคือสิบ่ทันถุงละบาทเดี๋ยวนี้แม่น มึงคือสิทันถุงละ 3 บาทเลย นางก็ได้แต่หันมาเถียงฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ เอา ก็ฉันบ่ทันแหมถุงละบาทแหม ฉันจำความได้ฉันก็ได้กินถุงละ 3 บาทแล้ว บ่ว่าสิเป็นตำข้าวปุ้น ตำขนมจีน หรือว่าตำบักฮอกบักหุ่ง หรือว่าผัดหมี่ กูได้กินถุงละ 3 บาทแล้ว เอา มึงสิเป็นหยังล่ะ ว่าซั่นว่า <laughs> ฉันก็ยังเถียงเด้ ฉันก็ยังดึงดันว่าเป็นหยังมันคือสิบ่ทันถุงละบาท เพราะว่าเกิด พ.ศ. 31 แม่นบ่ มันก็เกิด 32 มันก็รุ่นใกล้ๆกันแหม สักพักมันก็เว้าขึ้นเนิบๆ มันว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ย ความเป็นอยู่แต่ละบ้านมันบ่ต่างกัน บ้านฉันมันเจริญแล้วพะนะ เอา ล่าสุดบอกอันนี้ แม่ย่าก็ได้แต่นั่งหัวขวนเด้หญิง ตอนพวกฉันเถียงกันนะ ลาวก็คือสิคิดเนาะ สูสิเถียงกันเอาอีหยังนี่ เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ บ่ได้เด้อ เรื่องเล็กๆน้อยๆส่ำนี้ก็สามารถเฮ็ดให้ผิดกันได้เด้อ พวกฉันสองคนนี่ นี่แหละ มันอยู่นำกันดูเกินไป อยู่นำกันตลอดเกินไป มันก็สิเถียงกันเรื่องนี้ล่ะ ส่วนมากนะเรื่องที่พวกฉันผิดกันสิบ่มีเรื่องอีหยังเรื่องใหญ่เด้หญิง ส่วนมากเป็นเรื่องขี้ปากกันนี่ล่ะ ลับฝีปากกัน <laughs> เที่ยงนี่แนวกินก็สิง่ายๆค่ะ ก็สิตำบักแตงแล้วก็ผัดหมี่ ส่วนอ้ายก้อนแก้วก้อนคำแล้วเบิ่งเมนูเส้นมันยังบ่พอเด้ มันอยากกินต้มมาม่าว่าซั่นว่า และนี่ค่ะ ต้องขอขอบคุณรีวิวจึ้งๆจากพี่จุฬาภรณ์เด้อ แผ่นมาส์กหน้าการันตีอีกเสียงค่ะ ดีมาก ใช้แล้วนุ่มเนียนมาก แต่งหน้าติดทนนานมาก บอกเลยว่าค่ะ แผ่นมาส์กหน้าของเกาหลีดีอีหลี แผ่นมาส์กหน้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์เอทนะ แผ่นมาส์กหน้าในราคา 250 ก็ได้ตั้งว่าบัก 10 แผ่นพุ้นเด้ แต่ว่าถ้าอยากได้แบบว่าแบ่งขายเด้อ 49 บาทก็ได้สองแผ่นค่ะ แต่ว่าในเพจไม่มีขายนะ ต้องไปสั่งในติ๊กต็อกนะ แบบว่าแบ่งขายนะ ผู้ใดสนใจแผ่นมาส์กหน้าก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย แต่ถ้าอยากได้ปลายทางก็ให้ไปที่ ตต. ร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยแหละนี่ ย่าสิกินข้าวก็บ่ได้กินข้าวดอก ละเบิ่งมาเที่ยวหยอกหลานชายอยู่ หลานชายก็เห็นโตอันการ์ตูนเหลืองๆนี่ก็หัวละหญิง หัวคักหัวแน่ หัวสะอิกสะอ้อย หัวแบบสลอแหม โอ้ย ย่าเลยสิบ่ได้กินข้าว <laughs> ดินแดนน่ะนะ ผ่านการฉีดวัคซีนมา 2 มื้อแม่นบ่ ใน 2 มื้อหลังจากฉีดวัคซีนน่ะนะหญิง ก็คือจั่งบอกนั่นล่ะ บ่มีไข้เด้ แต่ว่ามันยาก ยากแบบว่าเปลี่ยนครูเปลี่ยนนิสัยใหม่จั่งซี้แหม อ้อนคักอ้อนแน่ ไห้อยากให้เฮาอุ้มจั่งซี้ อยากให้เฮาพาไป แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 ผ่านมาแล้วก็เริ่มดีขึ้นจั่งซี้นะ เริ่มง่ายขึ้น แม่ย่าว่าจั่งใดฮู้บ่ ก็มันบ่สบายโตมันเนาะ ว่าซั่นว่านั่น แม่ย่าฉันนี่นั่งทางในสันนิษฐานอีกแล้ว <laughs> บ่ได้เด้อ หลานลาวเด้อ สิไปว่าให้บ่ได้ค่ะ และนี่ขอบคุณรีวิวอีกค่ะ ได้รับของเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เป็นชุดที่ 2 แล้ว คุณภาพดีเกินราคา ว้าว บอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์นำเข้าจากเกาหลีจึ้งทุกตัวค่ะ ไม่เชื่อดูได้จากรีวิว รีวิวจุกๆเลยเด้